อ้าวเบลเดอร์ก็โตกลับรัวๆไม่สนใจแปด <laughs> หลานเจ็ดเจ็บเจ็บคันคันหรือเปล่า เรียบร้อยหวานเจี๊ยบทีนี้แค่เจแม่ม เจมันจะได้โดนสาบหินเนี่ยมันจะได้เคาน์เตอร์ไม่ได้ แล้วก็จี เรียบร้อย The Hunt Shop บริการเติมเงินเกมมือถือมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยทางร้านรับเติมหมดเลยนะใครสนใจบริการเติมเงินถูกกว่าเติมเองเนี่ยหาร้านดีๆที่มีเครดิตมากมายก็ต้องนี่เลยนะครับ The Hunt Shop บอกเลยว่าของโคตรดี ไหนเจวิ่งให้ผมดูหน่อย โอเคดูยกนิ้วโป้งเลย โอเควันนี้เราก็อยู่กันในเกมดีเกมเดิมเกมเกลือเจ็ดบาทแปดบาทเก้าบาทสิบบาทสิบเอ็ดบาทกับเจสเกากันอย่างเช่นเคยในวันนี้เนี่ยเราก็พกความขาว
เฮ้ย
กับทีมของฟูยักษ์เลยจากคลิปที่แล้วเราก็เป็นคลิปรีวิวเจไปแล้วนะครับก็เป็นคลิปที่เอาเจเนี่ยไปเล่นกับทีมของแล็กนาล็อกมีเทียมีเจมีเบลเดอร์เป็นทีมแล็กนาล็อกนะวันนี้เนี่ยเราจะเอาเจมาเล่นกับทีมฟูคนยักษ์และในวันนี้เราก็จะลงในแบบชั้นสูงกันเหมือนเดิมคือจะเอาเจไปลงสามัญน่ะมันไม่เบิ่มเบิ่มคือลือคือตัวละครระดับนี้เบิ่มเบิ่มคือลือขนาดเนี้ยมันต้องลงแบบชั้นสูงต้องลงแบบนับของมาเดี๋ยวเราก็เอาเจที่ แบบ ของโคตรดีเนี่ยมาเล่นกันมาเจและนี่ก็คือทีมที่เราจะมาเล่นกับเจนะเป็นทีมของฟูคนยักษ์เดียเน่แอนคิงโคตรจะ meta คนยักษ์ตัวตึงวงการคนยักษ์โนหนึ่งแล้วก็จะมีเจสกาดิเป็นตัวที่จะเอา passive ของเจล้วนๆเลยจะมีการเพิ่มโจมตีให้กับเผ่าคนยักษ์ด้วยแล้วก็เพิ่ม stat นะด้านความสามารถโจมตีนะครับแล้วก็ถ้าทีมเราใช้ skill หมู่เนี่ยยกเว้น ulti จะถอน effect debuff ที่มีแล้วก็เพิ่ม damage critical เนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยต่อ effect debuff ที่ถูกถอนนะก็ถ้าเจอทีมปีศาจมันต้องโดนตูยับแน่นอนส่วนถ้าไม่มีใครติด effect debuff ก็จะเพิ่มอัตรา critical ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยโคตรจะแรงตัวของเจจะเล่นกับ แก๊งของแล็กนาล็อกแล้วก็เผ่าคนยักษ์ซึ่งเจสเกาของเราเนี่ยก็เป็นเผ่ายักษ์แล้วก็แก๊งแล็กนาล็อกด้วย สองแก๊งนี้คือเรียกว่า number one ในตอนนี้ นะส่วน passive god นี่เลยมาโทรนาคือเป็นทีมเหล่าเจนะทีมนี้มีแต่สายเจทั้งนั้นนะ มาโทรนาเนี่ยไม่ใช่ passive อันนี้แต่อยู่ที่ passive ของของเทพเพิ่ม stat พื้นฐานอัศวินเผ่าคนยักษ์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็น passive god สำหรับทีมของคนยักษ์นะตัวของเจมาโทรนานะแล้วก็เดียเน่ก็อย่างที่รู้กันนะเป็นตัวสาบหินติดหินกันรัวๆจาก skill หนึ่งยังไงก็โดนติดหินแน่นอนแล้วก็ skill หมู่ที่โคตรจะแรงเป็นการ burst damage ที่แรงที่สุดแล้วนะครับที่เป็น skill หมู่นะส่วนอาหารที่กินก็จะกินเป็นโจมตีแล้วก็พลังต่อสู้ที่ สามแสนเก้าหมื่น ซึ่งทีมเนี่ยหรือว่าตัวของเจสการเนี่ย เราก็ไม่ต้องไป fix ว่าเราจะโดนเปิดก่อนเปิดหลังนะเพราะว่าเจ๊มันก็ full counter อยู่แล้วคือต่อให้โดนเปิดก่อนแล้วเราเปิดทีหลังชาวบ้านชาวเมืองเขาเนี่ยอีกฝ่ายมันก็ไม่ค่อยกล้าตีมาหรอกพอตีมาก็จะตุยหรือว่าเป็น bot ตีมาก็จะตุยเหมือนกันนะครับแล้วผมเชื่อเลยว่าถ้าคนเนี่ยเขาจะแบบชอบมองไงคือชอบมองหน้าแต่ไม่ยอมมองนมก็คือโดนหมดส่วน artifact ที่ใช้เนี่ยก็จะใส่เป็นนี่อัตลักษณ์เทพก็เป็นการเพิ่ม stat ให้กับเจ๊นี่เลย หรือว่าจะใส่เป็นคนยักษ์ก็ได้นะอันนี้คือไม่ต้อง fix นะครับใส่เป็นคนยักษ์ก็ได้แต่ถ้าอยากเอาเจ๊แบบตีแรงๆก็เพิ่ม damage ที่สร้างให้กับอัตลักษณ์เทพก็คือเจ๊มา อุปกรณ์ที่ใส่ก็จะใส่เป็นตามนี้เลยทุกคนนะครับเลือดกับโจมตามนี้เลยมาทุกคนเดี๋ยวเราเอาทีมนี้มาเล่นกันในแบบชั้นสูงโหมด Challenger ไปฮะมาครับผมตาที่หนึ่งนะครับนี่เลยโอ้โห คือเจ๊ตอนเป็นร่างโลลินี่ไซส์ต่างกันเยอะเลยเว้ย <laughs> ประเดิมก็เจอกับทีมเบลเดอร์แต่ไม่เบาเลยแล้วก็มีตัวของเฮลด้วยนะอีกฝ่ายโอเคก็จะใช้ไอ้นี่ไปก่อนเพื่อจะทำให้การสาบหินของเดียเน่เนี่ยมันใช้ได้ไงเพราะเรามีนี่ด้วย buff เทาตรงนี้โทสะราชาพูดนะก็เอาเป็นเจ๊เฮ้ยเอาเป็นน้องเฮลนี่แหละไปชิวๆเลยก็ตีน้องเฮลไปก่อนแล้วก็ใช้เจ๊ อ่ะ เวลาหมดอ่ะไม่เป็นไรก็จะตีอย่างนี้แหละเออตีไปชิวๆ โดดแรงเหรอนี่ไงลบ buff ไปก่อน buff อมตะแน่ก็โดนเบลเดอร์แต่ไม่เบาแต่ผมไม่ได้แคร์คือเดียเน่เป็นตัวที่ไม่ได้กลัวตัวของเจสเกาเลยเพราะว่าเจสเกามันสะท้อนไม่เข้านะเราก็ตีต่อไงล่ะ ได้ไหมแล้ว เบลเดอร์แต่ไม่เบา ถามว่ากลัวไหมเบลเดอร์แต่ไม่เบา โดนอย่างหนักไม่สนใจ ยิงไป ก็ ลด stat แล้วก็เบลเดอร์ก็สวนมาโอ้ เรียกว่าเลือดเหลือย่อมมาฮะ ตอนนี้เรารอฮิวเลือดแล้วผมตีแบบไม่กลัวเลยก็คือรอฮิวเลือดเนาะอ่ะเบลเดอร์ตั้งท่ามาโต้กลับมาแล้วก็เจโต้กลับมาเจสเกล ส่วนไอ้เบลเดอร์นี่คือโดนนะเด้ ตีมาที่สกาดีนะครับยังก่อนเบลเดอร์แต่ไม่เบาใช่ไหม ไปเบลเดอร์แต่ไม่เบา แล้วก็ใช้เดียเน่เนี่ยตีไปรวมการ์ดมาเจ๊ เปิด stand มาก่อน Spell Destruction โดนแน่นอน โดนทั้งแผงแน่นอนเออ ตืดเรียบร้อยเนี่ยครับตัวเฮลตุยไปแล้วนะทีนี้เราก็รอเคาน์เตอร์กลับด้วยสอง stack ของเจนะ มาหมดเลยไหมทั้งทีมเดี๋ยวมาดูกันว่าหมดเลยหรือเปล่านะ อ้าวเบลเดอร์ก็โตกลับรัวๆไม่สนใจแปด <laughs> หลานเจ็ด หนักหนักเจ็บเจ็บคันคันไหมเจ็บเจ็บคันคันหรือเปล่าเรียบร้อยหวานเจี๊ยบทีนี้ มาลาก่อย นี่เลยเดี๋ยว ผมแบบไหนๆก็ไหนๆแล้วรวมการ์ดมา เตะขั้นสามเลย อันไบพ็อกฟิซี่แล้วก็ เครสเซนเกรสนี่แล้วถึงล้านไหมล่ะดูโอ้ย ขั้นสามถึงล้านอยู่นะ มาก็จีจี
これが私たちの。
มาครับผมตาต่อไปนะฮะ รอบนี้เจอกับทีมของบุญฮิลบุญทิ้งที่มีตัวของน้องเฮล เผื่อใครยังไม่รู้ว่าเฮลก็เป็นเผ่าเทพเป็นแก๊งเทพเหมือนกับแล็กนาล็อก นะฮะเผื่อคนจำผิดว่าเป็นแก๊งของไอเจ็ดหายนะไม่ใช่นะทำให้เจ๊เนี่ยมีอมตะได้อ่านี่เลยของโคตรดีไปเปิดโทสะราชาพูดไปเดียเน่มันจะได้แช่ได้ และเราก็ใช้เดียเน่แช่ไปเลยแช่ขำๆปาตีตีขำๆไม่ต้องไปหวังเออ <laughs> นี่ แช่แช่เจแม่มเจมันจะได้โดนสาบหินเนี่ยมันจะได้เคาน์เตอร์ไม่ได้แล้วก็จี เรียบร้อย
ってみましょうか。
เค ประมาณนี้นะครับ ลาก่อย <laughs> วิธีสู้เจ๊คือเอาเดียเน่ไปคุย เป็นตัวสาบหินแช่เจ๊ได้เจ๊สการตูโดนเลย
見えます。
ถ้าเปิดก่อนเอาเดียเน่เปิดไอตัว buff ไปแล้วก็สาบหินเจ๊เรียบร้อยนะครับเคาน์เตอร์เป็นล้าน เออแต่เดียเน่มี cap เลือดนะครับต่อให้เจ๊ตีแรงขนาดไหนก็ไม่เข้า cap เลือดอยู่ดีก็ขยันตีซะด้วย เออผมก็ถึกจัดเลยเด้ มาต่อมาต่อ โอเคเปิดทอนเอาเดียเน่แล้วก็เอาเจ๊ตีขำๆถึงๆนี่ อ่ะตีที่ใครดีหรือเจ๊สกาดีดีอ่ะเจ๊สกาดีแล้วกันไหมให้เจ๊เขามีบทหน่อย โดนก่อนเลยเดียเน่คุ้งแต่ไม่เป็นไรตูสาบหินต่อไงล่ะ เรียบร้อยแล้วก็เจ๊สอนทักทายเจ๊สกาดิ ยิงปิ้วโอเคเจ๊สกาดิฝ่ายก็คือตุยไปแล้วประมาณนี้เลยประมาณนี้วิธีเล่น อีกฝ่ายตีมาตีมาดิตี <laughs> สองล้านสาม สองล้านสามเลยอะดิ เรียบร้อยนะครับลาก่อยนะง่ายไหม
見えます。
ทีมคนยักษ์เล่นง่ายมากเปิดก่อนเท่ากับชนะเลยอะทีมคนยักษ์อะ นี่คือในกรณีที่เจอเจสเกลเหมือนกันด้วยนะ เปิดก่อนเท่ากับชนะเลย จีจีนะ
私たちの運命。
ของจริง มาตาที่สามนะ ชิวๆนะฮะตานี้ผมบอกเลยว่าชิวๆเออเจอกับทีมมีมอีกแล้วเว้ย
Hi.
ทีมมีมที่เปิดก่อนนะเนี่ยอีกฝ่ายก็มาดิ คุณพ่อก็เปิดมาก่อนเลย โลนหายแน่นอนดูทรงแล้ว เดี๋ยว Forest Unity ลบ debuff ไปด้วยนะเจ๊สวัสดีเจ๊ <laughs> เจ๊ ใจเย็นเจ๊บอกว่า เจ๊เกลตูยังไม่ได้ทำอะไรเลยตูจะแตกไปแล้ว เอาคุณพ่อสวัสดีคุณพ่อ โอ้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 ใจเย็นใจเย็นคุณพ่อใจเย็นนะใจเย็นนะคุณพ่อนะเดมิเอิร์ธคุง เอ็กซ์โซไม แต่เอ็กซ์โซไมของเดมิเอิร์ธเนี่ยมันไม่ค่อยแรงนะใน meta นี้ก็มาดีอีกฝ่ายแล้วก็ใช้ Forest Unity ลบ debuff พร้อมฮิวเลือด มาแล้วก็เปิด ผมว่าผมจะเคลียร์ตัวของเจไปก่อนเนี่ย เพราะว่าเจเนี่ย late game ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะก็อ่ะเคลียร์ไปก่อนละกันนะครับ นี่เลยสกาดิเหมันโทสะขำๆไป เป็นการแปะ debuff นะฮะแล้วก็เจโดนแช่แข็งสาบหินไปไม่ต้องเล่น เจไม่ต้องเล่นเออคือทีมตูมีหลายเจเหลือเกินเจสกันก็เคาน์เตอร์กลับหน่อยเจสกัน สี่แสนเจ็ดเจสเกาเราก็เอาเรื่องเอาเรื่องของเจสเกาเราอยู่ เอาใครกล้าตีอีกไหมใน meta นี้มีใครกล้าตีอีกไหม
Come on, man.
อ้าวนิ่งอย่างนี้ก็โดนนะเนี่ยจังหวะนี้ไป เจ๊ เจ๊แบบเรียบร้อยตานี้นี่ไงเราฟาด ฟาดเรียบร้อยก็รออีกฝ่ายลงมาอ่าลงมาเชนเนอร์ เรียกว่าลงมาแล้วก็โดนตีตุยดิ สาบหินกันสามด้วย เชนเนอร์คุง โคลอสู ตีมาอดทนเลยไง โคโลสูอย่างนี้มันต้องโดนแล้วจริง มาเจสเกาเรียบร้อยนะปาดแมดหนึ่งทีเจ็ดแสนแต่ว่า damage ของ skill หนึ่งมันก็จะประมาณนี้แหละมันก็จะอยู่แบบถ้าเป็นหลักล้านอ่ะก็ยากอยู่นอกจากขั้นสามขั้นสามหลักล้านได้แต่ขั้นหนึ่งขั้นสองหลักล้านก็ถือว่าค่อนข้างยากเพราะว่ามันไม่ได้แรงขนาดนั้นเนาะก็ จี จี มา เราก็เจอกับทีมปีศาจอีกแล้วนะตานี้เนี่ย โอเคคุณพ่อ มาเลยพี่ ตีมาเลย ชิวๆเดี๋ยวเราเปิดเคาน์เตอร์รัวๆเนี่ยอะตีมาตีเจ๊นี่อะเจ๊เกลด้าก็โดนเจ๊สเกลเราตบเกียนหมดอะ แล้วก็เขว โอเค ถ้าตีมาอีกก็โดนอีกโดนอีกเจสเกลด้า แอะมันก็ขยันตีซะด้วยหืมตีแรงนะเนี่ยเจ๊ไม่สนใจหรอคิวแซกก็โดนนะเด้ แล้วมันก็ตีตัวของเดียเน่คุงมาโอเคมาฮะ อืม ถึงเวลาแล้วขอฮิวเลือดขึ้นมาหน่อย โอเค ฮีนขึ้นมาเต็มขนาดนี้หวานเจี๊ยบเราก็จะตีอ่ะเดี๋ยวตั้งท่าก่อนแล้วก็ตีตัวของคุณพ่อไปหนึ่งใบ อีกหนึ่งใบเนี่ยเอาแบบกด skill หมู่ตึงๆเลยไหมอ่ะ skill หมู่ตึงๆ อันไบไปก่อนแล้วก็ตีคุณพ่อยังไงก็คือโดนหินแน่นอน โอเคสาบหิน แล้วก็ Spell Destruction ตีจีไปจีไปจีขำๆไป รอโดนตีเลยพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มโดนแน่ ก็คือโดนโดนหนัก ตอนนี้คือสลายโล่ไปด้วยนะไป นี่ล่ะ <laughs> เอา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 โอ้ยตีมาก็โดนนะเนี่ยจังหวะนี้ ถามว่ากลัวทีมปีศาจไหมมันเป็นทีมมีมอ่ะทีมเนี้ยคือโดนอ่ะโดนหมดอ่ะไม่สนลูกใครมาโดนขั้นสองตัวด้วย แล้วก็เอาเป็นเอานี่ละกันตีไปเจ๊
見えます。
อันไบแล้วก็ Forest Unity เจ๊เกลด้า เรียบร้อยไม่ติด debuff หรอเพื่อนไงโอ้โหเกือบตุย แต่ตีหมู่ไม่ได้เนี่ยครับมาก็เป็นการใบ้ไปอีกฝ่ายก็คือเงียบกริบและเกลด้าเนี่ยมันตีหมู่ทุกใบด้วยนะ ก็ไปเรียบร้อยนะ ตานี้ก็ลาก่อย ถือว่าจบเจ้าอ่ะเดี๋ยวตีหมู่ เดียเน่แล้วก็เดียเน่คุงไปฮะ เหมันโทสะ นี่ล่ะ โอเค Forest Unity เรียบร้อย ลาก่อย ส่วนไอตัวของเชนเนเลอร์ปีศาจไปเหมือนกัน ไปเหมือนกันลุง easy เจอทีมนี้อ่ะปีศาจนี้ก็ จี จี ให้เดียเน่กับคิงได้มีแบบได้โชว์ end screen ด้วย นะฮะกับชุดเบสบอลของเขา มาเลยครับผม
Hello.
ถามว่าตัวเบื่อไหมทีมปีศาจเนี่ย <laughs> กูก็เบื่อเหมือนกันแต่ก็ได้มาดิกลัวไหมไม่กลัวนี่เดี๋ยวผมว่าผมจะเก็บไอเนี่ยไว้ใช้นะครับเราแบบเราไม่รีบด้วยมา ก็ตีไปชิวๆนะครับใช้เดียเน่ตีเนาะแล้วก็ไปฮะแล้วก็ไป อันนี้คือยังไงก็ได้ขอแค่สลายโล่ได้ก็พอแล้ว ไม่ต้องหวัง damage ก็คือใช้มั่วๆยังได้เลยนะครับในตาแรกเนาะก็ไป อืมอืม อืมไป เออเออโอเค มา รอโดนตีเพราะว่าผมเนี่ยมีตัวของแคปเลือดเดียเน่อยู่นะก็เลยทำให้ไม่กลัวในทีมปีศาจเท่าไหร่ คุณพ่อก็เปิดตัวของมืดมิดตึบๆมาดิเมโลดัสมาดิขอแบบโดนอะโดนนี่ดัด โดนดิพี่ดัตหนึ่งล้านกว่าแล้วพี่ดัต เออตีมาพี่ดัตเอาอีกเปล่าพี่ดัตโดนอีกนาอ้าวโดนอีกเจ เก้าแสนกว่าเจ็บ เขวยโอเค เอาอีกไหมเอาอีกไหมเอาอีก เอาอีก <laughs> เรียบร้อยไปวันนะดิ ผมบอกแล้วอย่าซ่านะทีมปีศาจไป ทีเลือดขึ้นมา ลบ debuff มาด้วยโอเคแล้วก็ใช้ตั้งท่า เดียเน่แช่ไอ้ดัตไว้ก่อนนะชิวๆนะ ตัวเนี้ยไอ้ skill เนี้ยตีที่เจ๊ ไปเจ๊เกลด้าอืมอย่างรู้แล้วก็ตีใบใบแม่งไปก่อน ตามหิน
みましょう。
นี่แหละเจ๊โดนไม่ใช่น้อย นี่โอ้โหไปหวั่น คือโทษทีพี่ไม่รู้มันแรงขนาดนี้ <laughs> นี่พี่พยายามแบบค่อยๆตีนายแล้วนะ จะโชว์ full counter แล้วนะแต่สุดท้ายก็ตุยเย่อยู่ดี ยังไงทีมปีศาจอาการมันเป็นยังไง ไอตอนที่เราเคาน์เตอร์คุณพ่อเนี่ย รู้สึกว่า buff บนหัว buff God บนหัวของเจเนี่ย ไอได้แห่งการอย่างรู้เนี่ย มีแค่ buff เดียวด้วยปะ เปี้ยง หลังๆตูเริ่มสงสารทีมปีศาจแล้วมันเป็นมีมจังอะ ทำไมทีมปีศาจมันเป็นมีมจังวะทุกคน มันอยู่ไม่ได้แล้วทีมปีศาจเนี่ย มาเรียบร้อยเนี่ยครับ เจ๊อย่างรู้โชว์ แล้วก็ตีโอ้โห อะไรขำอะไรขำอะไรเพื่อนขำอะไร <laughs> เรียกว่าขำแก้เขินอันนี้จีจี นี่
私
รู้จักไหมอามาเทราสึผู้อย่างรู้อ่ะมาตาสุดท้ายในวันนี้นะ ตาสุดท้ายเจอกับทีมอะไรอ่าฮ่าเจอกับทีมนี้ว่ะ เป็นทีมเดียวกันที่มีตัวของเฮล โอเคทีมเดียวกันเราขอเปิดพระสุธาไปก่อนเลยโทสะราชาพูด แล้วก็สาบหินเจนะหรือว่าสาบหินเฮลก็ได้ เหมือนเดิม ถ้าดูจากการ์ดเนี่ยผมว่ามันมา เราก็สาบหินไป ผมว่าต้องจัดแหละสองตัวไปเลยจังหวะนี้อะ ไปฮะแล้วก็นี่เลยสเปา ทึงทึง เออ โดนไปก่อนอยากโดนหนักๆว่ะอยากโดนหนักๆอ่ะ <laughs> อันนี้คือแช่แข็งเจ๊ก่อนก็เป็นทางเลือกที่ดีนะ จะได้ไม่ต้องโดนเคาน์เตอร์บ่อยๆแต่ผมไม่ได้แคร์ไงเพราะผมมั่นใจมากๆว่าตัวของผมเนี่ยไม่ตุยแน่นอนนะครับก็เลยแบบสาบหินใครก็ได้ เนาะ แต่ถ้าใครแบบตัวไม่แน่นเนี่ยแนะนำให้สาบหินเจ๊ไปก่อนนะเมื่อกี้ไปฮะ เอา เอา
First blood.
เรียบร้อยอมตะมันหายไปแล้วไง
Double kill.
อมตะมันหายไปแล้ว หมดทีมจังหวะนี้ไปลาก่อย ก็เรียกว่า easy <laughs> อ่ะเดียเน่ตีไป เรียบร้อยอย่างนี้ โดนอย่างหนักเรียกว่าโดนอย่างหนัก รอมันอมตุหายไปก่อน เออจีจีลมโอ้อีกฝ่ายเป็นตัว sup เหมือนเราด้วย sup god เหมือนเราด้วยนะครับมาโทรน่านะฮะ ปิวหุยหลานเจ็ด ยังไงอ่ะพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มก็คือโดนนะเดี๋ยวพ่อหนุ่มอ่ะไปอันไบรพล็อกพล็อกฟิซี่ชื่อยากเหลือเกินลิ้นพัน เปียง เปียง สี่แสนห้า ดี โอเคทุกคนเป็นยังไงนะครับกับทีมของคนยักษ์เป็น full คนยักษ์แล้วแล้วก็เป็นคนยักษ์ที่เก่งที่สุดใน meta แล้วด้วยนะครับในตอนนี้นะสำหรับทีมของคนยักษ์นะครับเป็น full คนยักษ์ที่ตึงที่สุดแล้วก็จะมีเจสเกลมีตัวของ มาโทรนา sub god มีเจสกาดิแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็นเดียเน่นคิงก็เป็น meta ของสายคนยักษ์มีทั้งแคปเลือดมีทั้งสาบหินนะแต่ก็ต้องเปิดตวงราชาพูดก่อนนะนะ turn แรกนะครับถึงจะสาบหินได้ก็นั่นแหละใครเริ่มก่อนนะแนะนำให้สาบหินเจ๊ไปก่อนแต่ถ้าเจอทีมของเจ๊ต่อก็สาบหินตัวของใครก็ได้ที่เป็นแล็กนาล็อกอ่ะหรือว่าเป็นเทพอ่ะเป็นเจ๊ก็ได้อ่ะสาบหินเจ๊ก่อนสาบหินเฮลก่อนทำให้อมตะของเฮลเนี่ยมันโดนใช้ไปไงก็คือลบ buff แล้วก็ใช้ไปถ้าตัวไหนก็แล้วแต่อย่างเจ๊ทีมอีกฝ่ายอย่างตอทีมอีกฝ่ายตีมามันจะไม่ติดอมตะแล้วมันจะโดนสะท้อนเคาน์เตอร์ตุเย่ ถ้าจะเล่นเจอทีมตอเนี่ยก็เล่นอย่างนั้นนะครับใช้เดียเน่เปิดราชาพูดไปสาบหินเฮลไปสาบหินตัวของเจสเกลอีกฝ่ายต่อนี่คือ easy เลยทีมตอที่ว่าเก่งที่ว่าเทพเย่นี่คือแบบเจอตูนะเคาน์เตอร์ตุยหมดก็ถือว่าเป็นทีมที่ตึงเหมือนกันทีมนี้แต่ต้องเปิดก่อนแต่เอาจริงเปิดทีหลังก็ไม่น่าจะส่งผลอะไรเยอะมากเท่าไหร่อ่ะ ก็ตึงอยู่แล้วเปิดทีหลังก็คือ full counter ตึงๆกันไปก็เบิ่มคือลือ damage นี่คือเบิ่มจริงตามสไตล์เจ๊นะเรียกว่าเป็นเผ่าสามหัว <laughs> ไม่เกี่ยว ใครมันคอมเมนต์คลิปที่แล้วว่าเป็นเผ่าสามหัวกวนติงนะ <laughs> เผ่าสามหัวอะไร นะครับดีๆเดี๋ยวโดนเบนอ่ะโอเคใครที่ชอบก็กดไลค์นะกด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยละกันผมก็แนะนำใครมีทีมไหนก็เล่นทีมนั้นนะครับเจก็ไปได้ค่อนข้างหลายทีมนะเป็นทีมของคนยักษ์ทีมของแล็กนาล็อกก็ไปได้นะครับก็สองทีมเนี้ยผมว่าใน meta เนี้ยตึงแน่นอนนะครับทีมปีศาจตัวเป็นมีมอีกแล้ว น่าสงสารจริงๆทีมปีศาจของเราเนาะก็โอเคไว้เจอกันในคลิปหน้าก็กดไลค์กด subscribe สวัสดีครับผม